สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะพี่แมวก็มีสาระดีๆมาฝากนะคะ พาสามีไปทำทะเบียนบ้านเล่มเหลืองค่ะนะคะก็ ก่อนติดตามก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ไปติดตามกันค่ะว่าพี่แมวมีสาระดีๆอะไรมาฝากนะคะ ค่ะ <coughs> โทษนะคะ ร้อนมากค่ะนะคะ ก็พี่แมวพาสามีไปทำทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะ ซึ่งก่อนที่ที่แมวจะไปทำเนี่ยพี่แมวก็ไปหาข้อมูลก่อนเนาะบางคนก็อาจจะทราบมาจากทางอินเทอร์เน็ตหรือทางคอมพิวเตอร์ที่ท่านเช็ค ดูแล้วนะคะแต่สำหรับพี่แมวก็เพื่อความแน่ใจก็ไปอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือว่าไปหาข้อมูลนะคะพี่แมวอ่ะ <coughs> ตอนแรกพี่แมวไป พาสามีไปทำรายงานตัวเก้าสิบวันเนาะที่ตม.แล้วทีนี้พี่แมวก็เลยถามเรื่องเอ่อทำทะเบียนบ้านเล่มเหลืองก็ได้คำแนะนำมานะคะเอ่อทางตม.บอกว่าจะต้องมีหนังสือจากทางตม.ไปหนึ่งฉบับนะคะเพื่อยืนยันรับรองที่อยู่นะคะ แต่ว่าจะใช้ได้แค่สองเดือนนะคะสำหรับ หนังสือนี้ที่เขาจะออกให้นะคะที่ ที่ตม.ที่พี่แมวอยู่ที่ ที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะ คราวนี้เพื่อความสบายใจแน่ใจ ก็เลยบอกเขาว่าโอเค ถ้าเกิดภายในสองเดือนเนี่ยอาจจะยังทำไม่ทันก็เลยขออนุญาตไปขอข้อมูลก่อนเดี๋ยวจะกลับมาทำนะคะพี่แมวก็พาสามีไปที่อำเภอนะคะ ไปที่อำเภอเลยที่เราจะทำทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะ ก็ได้ข้อมูลมานะคะก็ไป ต่อคิวนะคะไปขอบัตรคิวแล้วก็เข้าไปหาฝ่ายทะเบียนเล่มเหลืองนะคะ ก็พี่พี่เขาน่ารักมากค่ะก็แบบ ใจดีอ่ะนะคะพนักงานนะคะพี่ที่ออฟฟิศเนี่ยใจดีมากแล้วก็แนะนำทุกอย่างเลยก็ให้ กระดาษแผ่นหนึ่งมาก็คือแผ่นนี้ ก็จะเขียนนะคะตรงหัวข้อเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจารย์ให้ฟังนะคะว่า เอกสารที่ใช้สำหรับเพิ่มชื่อ เข้าทะเบียนบ้าน ต่างชาติ ต้องมีเจ้าบ้านซึ่งเป็นคนไทยพามาด้วยทุกครั้งนะคะนี่คือ นี่คือรายการที่เขาต้องการนะคะทางอำเภอต้องการนะคะ ก็สำหรับของพี่แมวนะพี่แมวไม่มีบุตรไม่มีบุตรด้วยกันนะคะก็จะง่ายแล้วก็ เอกสารก็จะไม่เยอะเหมือนคนที่มีบุตรแล้วนะคะเออพี่ที่ออฟฟิศเนาะเอาให้ดูอุ้ยบางคนนะเป็นตั้งๆอย่างนี้เลยนะคะ แต่สำหรับพี่ของพี่แมวไม่มีบุตรด้วยกันนะก็จะง่ายหน่อยค่ะ อ่ะคราวนี้มาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เออพี่แมวจะอ่านในนี้ให้ฟังนะคะในรายการที่ที่ที่ทางพี่ที่ออฟฟิศเขาให้มาเนาะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ อ่ะมาต่อกันค่ะ นะคะ เอ่อจะอ่านให้ฟังนะคะ ก็ เขาก็จะมีทั้งเขียนภาษาอังกฤษไว้ด้านหนึ่งแล้วก็ภาษาไทยนะคะจะพิมพ์ภาษาอังกฤษไว้ด้านหนึ่งภาษาไทยไว้ด้านหนึ่งให้สามีเราอ่านด้วยแล้วก็ให้ตัวเราอ่านด้วยนะคะก็จะง่ายนะเขาแปลมาเรียบร้อยแล้วนะคะของสำหรับตัวสามีของพี่แมวนะคะหนึ่งพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนะคะ สอง ทะเบียนทะเบียนครอบครัวกรณีที่จดทะเบียนต่างประเทศนะคะอันนี้พี่แมวจดทะเบียนสมรสในไทยนะไม่ได้ต่างประเทศนะคะกรณีที่คนจดทะเบียนเอ่อต่างประเทศก็ต้องต้องเอามาจากที่ต่างประเทศด้วยนะอืม แต่สำหรับของพี่แมวไม่ได้ใช้พี่แมวใช้ทะเบียนสมรสนะคะ อ่ะข้อสองแล้วกันพี่แมวใช้ทะเบียน สมรสนะคะ ข้อสามพี่แมวก็ถ้าเกิดว่าบ้านเรานะคะมีสัญญาซื้อขายที่ดินก็ให้เอาไปด้วยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบัตรประชาชนนะคะของเจ้าของบ้านคือของตัวพี่แมวนะคะซึ่งเป็นภรรยาก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็หก ทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมภาพถ่ายนะคะหรือว่าถ่ายเอกสารนะคะเอาทะเบียนบ้านตัวจริงเล่มสีน้ำเงินไปแล้วก็เอาสำเนาไปด้วยถ่ายเอกสารไปด้วย คือทุกอย่างเนี่ยต้องถ่ายเอกสารถ้าเกิดเขาระบุว่าตัวจริงก็ต้องเอาตัวจริงไปพร้อมด้วยนะคะ อ้าว แล้วก็รูปถ่ายนะคะ จำนวนเจ็ดใบนะคะซึ่งอาจจะเหลือก็ได้เขาอาจจะใช้ไม่หมดนะคะเพราะว่าอาจจะใช้ไม่เยอะแล้วก็เราก็ต้องแบ่งไปใช้ที่ตมอีกสองใบนะคะแต่ที่พี่แมวเอาไปที่ตมเขาเอาแค่ใบเดียวเนาะเอาติดเอ่ออะไรอ่ะ เอาติด หนังสือรับรองที่เขาจะให้เรามาต้องมีรูปถ่ายนะ แล้วก็ต้องมี แปดนะคะ บุคคลพยานบุคคลสามคนนะคะ ก็จะมีเอ่ออะไรอะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่รู้จักเราเพื่อนเราก็ได้นะคะและจะต้องมีทะเบียนบ้านหรือบัตรประชาชนนะคะติดไปด้วยนะบางที่เขาอาจจะใช้บัตรประชาชนบางที่อาจจะไม่ใช้นะคะแต่สำหรับของพี่แมวเนี่ยพอดีเอาพี่คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งรู้จักกันเนี่ยไปเป็นพยานให้นะคะแล้วเขาก็พาสามีเขาไปด้วยขอบคุณเขามากเลยที่เขาพาสามีไปด้วยค่ะก็ได้พยานสองคน สำหรับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอ่ะ ทางออฟฟิศก็น่ารักอีกแล้วก็ให้เบอร์โทรมาด้วยนะคะโทรไปติดต่อนะคะแต่คราวนี้ของพี่แมวเนี่ยวันไปจริงๆอ่ะพี่แมวไม่ได้มีผู้ใหญ่บ้านไปหรอกนะคะเพราะว่าทางออฟฟิศเนี่ยเขาติดต่อไว้แล้วให้พี่แมวเรียบร้อยแล้วพอดีพี่แมวเอ่อ พาพยานเพื่อนบ้านไปพอดีสามีของเพื่อนบ้านเนี่ยก็เป็นระดับอะไรอะ เอ่อ มีมีระดับหน่อยอะเนาะก็คือว่าข้าราชการน่ะในนี้เขาบอกข้าราชการระดับ ซี สาม หรืออะไร เออในนี้ไม่ได้บอกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดข้าราชการระดับ ซี สาม นี่ก็จะโอเคนะไม่ บางทีบางที่อาจจะไม่ต้องใช้ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยก็ได้นะคะ แล้วก็ อะไร สำเนานะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน ของพยานนะคะหรือว่าเออสำเนาประชาชนด้วยนะคะนี่อันนี้ต้องเอาตัวจริงไปด้วยนะสำเนาไปด้วยนะ แล้วเจ้าบ้านนะคะพยานน่ะ จะต้องเป็นมีชื่อเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านด้วยนะคะของถิ่นที่พี่แมวอยู่แต่ที่อื่นพี่แมวไม่ทราบนะ อันนี้ให้เราไปขอมาเลยดีกว่าเพื่อเราจะเข้าใจนะอันนี้พี่แมวเข้าไปในออฟฟิศเองเลยแล้วก็ขอเข้ามาแล้วก็ให้เขาอธิบายให้ฟังแล้วพี่แมวก็ติ๊กติ๊กจดจดเอาไว้ว่าเขาต้องการอะไร นะ เก้าพี่แมวก็จะมีอะไรอ่ะ เอ่อใบรับแจ้งคนต่างด้าว เข้าพักอาศัยนี่แหละค่ะตัวนี้แหละค่ะที่ต้องไปเอาที่ตมนะคะตมเขาก็จะเซ็นรับรองมาแล้วก็เอารูปติดไปในนั้นแล้วเราก็จ่ายค่าธรรมเนียมไปนะคะ ถือเป็นการช่วยเอ่อ รัฐไปอีกทางหนึ่งนะ <coughs> แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสามีมีใบเกิดก็ต้องเอาใบเกิดตัวจริงไปด้วยนะคะแล้วก็เอาสำเนาไปด้วยค่ะนี่ค่ะ เก้าสิบแล้วนะคะใบเกิด สำหรับสามีพี่แมวไม่มี work permit ก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ แล้วก็ใบขับขี่เรายังไม่มีใบขับขี่ในไทยก็ไม่ต้องเอาไปอันนี้ก็เขาก็ยกเว้นนะคะ ทีนี้ก็มีอยู่สองกรณีนะคะมีอยู่สองข้อที่ เราจะต้องจัดการนะคะสำหรับตัวพี่แมวเอง และก็สามีที่จะต้องพากันไปเนี่ยจัดการเรื่องนี้ นะคะ อ่ะ ไปจัดการเรื่องอะไรล่ะคะ ก็หนึ่งพาสปอร์ตที่เป็นหน้าแรกเลยแล้วก็มีรูปถ่ายเนี่ยนะคะมีชื่อมีวันเดือนปีเกิดอะไรพวกเนี้ย จะต้องเอาไปแปลเป็นภาษาไทยค่ะนะคะ แล้วก็ใบเกิดของสามีก็ต้องไปแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็โชคดีอีกค่ะท่านผู้ชม ทางที่ออฟฟิศนะคะ พี่เขาก็บริการดีมาก เขามีเอ่ออะไรอะมีน้องที่รู้จักที่แปลภาษาได้ก็แนะนำมา เพราะพี่แมวบอกว่าพี่แมวไม่รู้จะไปแปลที่ไหน ไม่รู้จักเอ่อคนแปลที่นี่นะคะ ก็เขาก็เลยว่าอ่ะอ่ะให้เบอร์โทรไปเผื่อจะติดต่อนะคะ ไปเนี่ยแหละค่ะคือว่าทางออฟฟิศน่ะอำนวยความสะดวกให้เราเยอะมากนะคะ ต้องขอบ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 คุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับที่พี่แมวอยู่นะแต่ที่อื่นพี่แมวไม่ทราบนะคะ ทีนี้ก็แปลเสร็จเรียบร้อยเนาะอันนี้ ก็ น้องเขาน้องคนแปลเขาก็จะดีมากทำให้พี่แมวสองชุดเผื่อเผื่อเอาไว้นะคะ แต่ที่อื่นพี่แมวไม่รู้นะว่าเขาแปลให้กี่ชุดนะคะ อันนี้ขอบอกก่อนนะคะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับของพี่แมวในเอกสารน้อยมาก แต่ที่พี่แมวไปเห็นบางคนนะก็เป็นปึ้ง อย่างนี้เลยเพราะเขามีบุตรด้วย มีใบยาใบอะไรโอ้เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวพี่แมวเองนะสำหรับเอ่อภรรยานะคะ จะต้องมีใบรับรองเอ่ออะไรอะ ฐานะครอบครัวอย่างเช่น เราเปลี่ยนนามสกุลเราก็ต้องมีใบเปลี่ยนนามสกุลถูกไหมคะเราเปลี่ยนคำนำหน้านางจากนางสาวเป็นนางเราก็ต้องมีใบเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะคะ เอาไปเผื่อไว้เลยนะคะเขาขอหรือไม่ขอไม่รู้เราเอาไปเผื่อไว้ก่อนพี่แมวเนี่ยไปทำไว้เคยเพราะพี่แมวไม่มีนะคะ ทางออฟฟิศก็แนะนำอีกค่ะ ไปทำนะน้องไปแจ้งความก่อน แล้วก็เอาใบแจ้งความมายื่นกับอำเภออำเภอจะได้ออกใบรับรองให้นะคะ ไม่ได้ตัวจริงนะคะ จะเป็นแค่ใบรับรองค่ะนะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ที่สำคัญคือว่าทะเบียนบ้านเออไม่ใช่ทะเบียนบ้านสิทะเบียนสมรส ถ้าใครแต่งงานต่างประเทศแปลมาให้เรียบร้อยเลยแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แต่เผอิญพี่แมวแต่งงานในไทยไม่ต้องแปลค่ะนะคะ ก็จะโชคดีตรงนี้เนาะจะแปลแค่พาสปอร์ตของสามี แล้วก็อะไรอะ ใบเกิดค่ะนะคะ ก็โชคดีตรงนี้ไปค่ะ แล้วทีเนี้ยพอพี่แมวเอาหนังสือเออตอนแรกพี่แมวเออเอาเอกสารไปให้เขาเช็คก่อนนะอ่า พอพี่เขาโทรมาพี่แมวให้เออพี่แมวให้เออพี่เขาแนะนำว่า โอ้ยน้อง พี่มีอีกตั้งเจ็ดคิวน้องรอได้ไหมอะไรแล้วก็ถามว่าสามีอยู่นานเท่าไหร่แล้ว อยู่ถึงร้อยแปดสิบวันหรือยัง เราก็บอกเนี่ยจะครบร้อยแปดสิบวันเออวันนู้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่เขาก็เลยบอกอ่ะงั้นน้องเอาเบอร์โทรไว้ชื่อเบอร์โทรเดี๋ยวพี่โทรกลับพอถึงคิวน้องพี่โทรกลับ พี่เขาก็โทรกลับมาจริงๆค่ะพี่ที่ออฟฟิศแล้วก็โทรว่าน้องยังทำอยู่ไหมใบทะเบียนบ้านสีเหลืองถ้าทำก็เตรียมมาเลยนะเอกสารนำมาให้พี่เช็คก่อนนะคะพี่เขาก็ดีดีนะพี่ที่ออฟฟิศเนี่ยโอ้โหแบบว่า ดีจนสามีอ่ะชมเพราะสามีชมคนยากนะถ้าเกิดว่าไม่บริการไม่ดีเนี่ยสามีชมบอกว่าโอ้โหแบบดีมากอ่ะ แนะนำทุกอย่างก็ พี่แมวก็เออก็ เอาไปให้พี่เขาเช็คก่อนเนาะก็อ่ะพี่เนี่ยหนูมีเอกสารจะมาให้พี่เช็ค วันที่เขาโทรมาหนูก็พร้อมแล้วหนูเลยขาดอย่างเดียวคือว่า เออหนูรอแค่ เออเอกสารที่แปลเป็นภาษาไทยอืม พี่เขาก็บอกอ่ะ เอา เอามาอันไหนที่ยังไม่เออยังไม่ครบเดี๋ยวค่อยเอามาอีกรอบนึงพร้อมกับพยาน พี่แม่ก็สามารถเอาเอกสารไปให้เขาเช็คก่อนได้อ่าเช็คก็เช็คเช็คแล้วให้ อันไหนที่มีชื่อสองคนอย่างทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยเราก็ต้องเซ็นทั้งสองคนนะคะแต่ทะเบียนบ้านพี่แมวพี่แมวเซ็นคนเดียวนะอันไหนที่มีชื่อสองคนเซ็นสองคนนั้นน้องก็เซ็นต่อหน้าเขาเลยนะไม่ได้เซ็นที่บ้านเพราะไม่ได้เตรียมเซ็นไปเนาะ ค่ะ อ่ะคราวนี้ พอพี่แมวเซ็นทุกอย่างแล้วสามีเซ็นทุกอย่างแล้วก็นะคะ เขาก็บอกเอาขาดตัวนี้นะเดี๋ยวกลับไปเอามา ก็แล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วก็เอามาพร้อมกับพยานวันที่จะสัมภาษณ์พยานนะคะเลยก็ได้ไม่เป็นไรเขาก็ว่าอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะ แล้วพี่เขาก็น่ารักน่ารักมาก ทุกอย่างก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะคะจากเอ่อ การบริการของเอ่อ อำเภอเขาอำเภอบ้านฉางนี่เนาะ อำเภอบ้านฉางแล้วก็ พนักงานน่ารักมากแล้วก็พยานของ พี่แมวก็น่ารักมากกรุณาพี่แมวมากนะคะไปทั้งสามีภรรยาเลยนะคะ แล้วก็พอเซ็นเสร็จเรียบร้อยสัมภาษณ์พยานเรียบร้อยนะคะ ก็ ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรมากมายค่ะไม่ต้องไม่ต้องเกรงหรือว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ก็เรารู้จักกันยังไงอะไรนานเท่าไหร่แล้วนะเขาสัมภาษณ์พี่แมวก่อนว่ารู้จักสามียังไงเออแต่งงานกันกี่ปีแล้วอะไรประเภทนี้ก็ทั่วๆไปนะคะแล้วก็อะไรอ่ะมีบุตรด้วยกันไหมทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ แต่ละอำเภอพี่แมวไม่ไม่ทราบนะคะว่าสัมภาษณ์อย่างไรนะคะแต่ของพี่แมวเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาก็ก็สัมภาษณ์ธรรมดานะแล้วก็พยานก็สัมภาษณ์ธรรมดานะคะว่า ก็คงจะประเภทรู้จักกันยังไงอะไรประเภทนี้นะคะพี่แมวไม่ได้ไม่ได้ถามพี่ที่ไปด้วยนะว่าเขาสัมภาษณ์ยังไง เพราะว่าก็ เลยบอกว่าพอเซ็นเสร็จเรียบร้อยพี่ที่ออฟฟิศนะคะพนักงานที่ออฟฟิศก็น่ารักมากอ้าวเดี๋ยวพี่ส่งเรื่องส่งเอกสารเนี่ยไปให้นะคะไปให้ทาง ทางเอ่อผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะว่าจะเซ็นอนุมัติออกเอ่อทะเบียนบ้านเล่มเหลืองได้เมื่อไหร่แล้วก็พี่จะโทรกลับบอกนะแล้วก็พาพยานมาด้วยวันที่มารับเล่มก็จะได้มาเซ็นพร้อมกันเนี่ยค่ะแค่นี้เองนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากเดี๋ยวได้สมุดเล่มเหลืองมาแล้วจะเอามาให้ดูนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ยังไม่ได้สมุดเล่มเหลืองรอก็ไม่ทราบว่าประมาณกี่อาทิตย์เนาะแต่ที่กะกะดูคิดว่าน่าจะสองอาทิตย์ได้นะโอเคค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ง่ายค่ะ ง่าย ง่ายนะคะ ก็บางคนอาจจะตื่นเต้น แต่ก็มีอยู่อย่างนึงนะ ถ้าเกิดเรา เราสามารถหาข้อมูลได้นะคะ แล้วก็ไปตอบการสัมภาษณ์ได้ก็จะดี คือว่า ตอนสัมภาษณ์ก็มีอยู่เคสหนึ่งนะ ที่ที่เขาสัมภาษณ์พี่แมวบอกว่า ต้องการ เอ่อทะเบียนบ้านเล่มเหลืองเนี่ยไปทำอะไรนะเขาก็จะถาม ก่อนสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะมีใบให้เรากรอกนะคะคำถามแล้วเราก็จะตอบตอบไปในนั้น แล้วก็เขียนเขียนไปนะคะ ก็บางครั้งอ่ะเราใหม่แล้วเราก็ไม่รู้เราก็ประมาทเนาะบางทีก็ประมาทอะไรสั่นๆ ก็ขอคำแนะนำจากพี่เขาที่คนที่สัมภาษณ์ว่าเออตรงเนี้ย เราจะเขียนว่าอะไรดีเออ คล้ายๆกับ พี่แมวบอกว่าเออเขาถามว่าต้องการไปทำอะไรทะเบียนบ้านเล่มเหลืองใช่ไหมคะ พี่แมวก็บอกว่าเออเนี่ย เขาก็ถามแล้วว่าพอจะมีความรู้เรื่องนี้ไหมก่อนที่จะมาขอทะเบียนบ้านเล่มเหลือง เราก็ตอบไปว่าก็ดูวิดีโอของคนอื่นมาบ้างนะดู YouTube นะคลิปต่างๆแล้วก็ เออเช็คจากคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมาบ้างอะไรเงี้ยก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะเอาไปใช้เอ่อ ทำใบขับขี่ เอาไปใช้เอ่อ อะไรอะ ทำบัตรประชาชนได้เอาไปใช้ซื้อเอ่อพวกอะไรอะ เอ่ออย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเอาไปออกรถอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เนาะแล้วก็อะไรอะ อื่นๆนะคะพี่แมวก็เขียนว่าอื่นๆอีกมากมายอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ ก็เลยบอกก็เลยตอบเขาไปอย่างนี้แล้วพี่เขาก็แนะนำว่าเออเรารู้อะไรมาบ้างเราก็เขียนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะพี่เขาไม่ดุด้วยและน่ารักน่ารักน่ารักมากๆดีมากเลยค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์นะคะพี่แมวจะมาเอ่อมาบอกว่าได้สมุดเล่มเหลืองมาแล้วหรือยัง นะคะ อ่ะมาค่ะท่านผู้ชมคะ สามีของพี่แมวก็ได้เอ่อทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองมาแล้วนะคะ ไปติดตามกันค่ะพร้อมกับ เอกสารที่ต้องการไปทำบัตรประชาชนให้กับสามีชาวต่างชาตินะคะเป็นบัตรประชาชนสีชมพูนะคะ ไปติดตามกันค่ะ
Sure.
What we doing yet uh, today? We do
Uh, yesterday, yellow book.
Yesterday เมื่อวานนี้มีนัดนะคะนัดไปรับทะเบียนบ้านเล่มเหลืองของสามีได้มาแล้วค่ะ
Quite complicated, I think.
Why?
Forget yellow book. A lot of information them need.
อืม ก็ไม่ยุ่งยากหรอกเนาะแต่ที่พี่แมวเคยอธิบายไปไปให้ฟังแล้วอะนะ แล้วก็ง่ายแค่รอเนี่ยพอรอได้แล้วก็เอาพยานไปเซ็นรับรองอีกรอบนึงนะคะเนี่ยง่ายแล้วก็เราก็เอาตัวจริงไปด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายฟังอีกรอบหนึ่งแล้วพอเราไปได้ สมุดเล่มเหลืองปุ๊บอีกวันรุ่งขึ้นให้ไปทำบัตรประชาชนเลยค่ะนะห้ามใครไปก๊อปปี้นะ <laughs> อืม รอมานานอยากได้ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ อามาค่ะท่านผู้ชมคะพี่แมวก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าวันนี้นะคะ เราไปรับสมุดเล่มเหลืองมาแล้วกันแล้วนะคะ จากที่พี่แมว นับจากวันที่พี่แมวไปยื่นเนาะแล้วก็ถึงวันที่ไปรับนะคะก็ประมาณเอ่อประมาณสามอาทิตย์นะคะประมาณสามอาทิตย์ค่ะนะคะ พอครบสามอาทิตย์เนี่ย ทางออฟฟิศทางสำนักงานเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะโทรมานะคะโทรมาบอกน้องเอ่อเตรียมตัวมารับสมุดทะเบียนบ้านเล่มเหลืองนะคะ แล้วก็ ให้นำ พยานมาด้วยสองคน พยานคนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะจะมาสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้พี่แมวไม่ทราบนะคะว่าแล้วแต่ละอำเภอจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่ที่สำหรับที่พี่แมวทำเนี่ยเขาต้องการแบบนี้นะคะพี่แมวก็นัดพยานของพี่แมวแล้วก็ ก็ไปด้วยกันเนาะ ค่ะเขาได้ไปถึงออฟฟิศแล้วนะคะ ก็จะต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะคะแต่ทางออฟฟิศนะคะทางสำนักงานเนี่ยเขาจะแจ้งมาบอกเราก่อนนะคะก็คือว่า ถ้าเอ่อ ครั้งแรกที่เรายื่นไปอ่ะเรายื่นเอกสารอะไรไปบ้าง ให้เอาตัวจริงทั้งหมดมาตอนมารับนะคะตอนมารับเล่มนะคะ ทีเนี้ยเราจำไม่ได้สิก็ผ่านไปสามอาทิตย์แล้วใช่ไหมคะแต่เผอิญโชคดีที่พี่แมวเก็บใบนี้เอาไว้นะใบที่เขาไปขอเขาครั้งแรกอะค่ะนะคะขอเขาครั้งแรกว่ามีอะไรบ้างอะพี่แมวเก็บเอาไว้แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กที่เขาต้องการเราก็เลยพี่แมวก็เลยโชคดีว่าโอ้โชคดีที่เก็บอันนี้ไว้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะเอกสารอะไรก็เก็บเก็บเอาไว้ก่อนนะเผื่อเราจำไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างพี่แมวเงี้ยนึกไม่ออกว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ยิ่งถ้าเกิดคนเนี่ยมีเอกสารเยอะๆมีลูกด้วยมีการหย่าร้างมีการเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนคำนำหน้านามอะไรยิ่งจะเยอะนะคะจากนั้นพี่แมวก็โชคดีที่เอกสารมาเยอะก็มีตัวนี้ได้ช่วยนะคะก็เลยมาดูจากตัวนี้ว่าเอาอะไรไปบ้างนะคะ ตามรายการที่เขาให้มาเลยนะเอาตัวจริงไปทั้งหมดเลยนะคะเพื่อไปยื่นรับ ใบเหลืองเอ่ยสมุดเล่มเหลืองทะเบียนบ้านเล่มเหลืองเล่มนี้นะคะค่ะพอไปถึงปุ๊บเราก็ส่งเอกสารให้เขาเรียบร้อยค่ะ เราส่งเอกสารให้เรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> เขาก็เรียกเรากับพยานเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปสัมภาษณ์นะคะ เออ สัมภาษณ์รอบสองนะ แต่ที่อื่นพี่แมวไม่ทราบนะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ คราวนี้พอเราสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยเนาะ เขาก็จะสัมภาษณ์ไปนะคะ นายทะเบียนก็จะสัมภาษณ์แล้วก็ติ๊ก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 ไปนะคะ เออ ติ๊กติ๊กไป ถาม ถามไม่มากค่ะ อย่าเกรงนะคะ ถามปกติไม่ต้องไปเกรงเลย ถามตามที่เราเขียนไปตอนแรกนั่นแหละ ถามเหมือนคล้ายๆครั้งแรกเลยค่ะนะคะ อย่าไปเกรงนะคะ ค่ะ แล้วก็เธอเนี้ย <coughs> อะไรอ่ะ เออ พอติ๊กติ๊กอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทุกอย่างเรียบร้อยโอเคหมดสัมภาษณ์ เอ่อ interview อะไรโอเคหมดแล้วนะคะ <coughs> ให้เซ็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย พยานก็กลับก่อน แต่พี่แมวก็ยังอยู่อยู่เนาะ เพราะว่ายังต้องทำอะไรต้องเซ็นอะไรอีกบางอย่าง เขาจะถามอะไรอีกบางอย่างนะคะ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างปุ๊บ เราก็จะได้เล่มเหลืองมา และก็ได้เอกสารมาอีกอันนึง เป็นเอกสารแบบนี้ที่มีรูปสามีเราติดนะคะ นะ เอกสารสำคัญเกี่ยวกับการที่จะนำไปทำเอ่อบัตรประชาชนด้วยนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนการได้เล่มเหลืองมาแล้วนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากค่ะนะคะ เอ่อ นิดหน่อยเองนะคะ สัมภาษณ์แล้วก็เซ็นเซ็นเซ็นนิดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับเล่มเหลือง เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำบัตรประชาชนกันต่อค่ะนะคะ อ่ะ มาค่ะนะคะ พอดีพี่แมววันนั้นพี่แมวไปปุ๊บนะ วันที่รับสมุดทะเบียนบ้านเล่มเหลืองใช่ไหมคะ รับตัวนี้มาปุ๊บก็บอกพี่พี่คะ อยากจะทำเอ่อ ไอ ดี card หรือว่าบัตรประชาชน ให้สามีชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นบัตรประชาชนไทยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าทำได้ โอเค พรุ่งนี้มาเลย มา มาเลยนัด แล้วก็เขาก็บุ๊กคิวให้เนาะ นัด นัดให้เราเลยนะคะ ก็ดีมากค่ะ ก็บอกเอาพรุ่งนี้มาเลยนะน้องสี่โมงอะไรอย่างเงี้ย มาเจอกันที่นี่แล้วก็มาทำเลย ทำ เอ่อ บัตรประชาชนให้สามีของน้องเลยอะไรเงี้ย ก็น่ารักนะคะ ก็เราก็ไปตามนัด พอถึงเวลาเราไปตามนัด เอกสารที่เราจะต้องมีไป เจ้าหน้าที่ก็จะบอกเรามาก่อนเช่นเดียวกันนะ เออ เพราะว่าพี่แมวถามว่าแล้วต้องการเอกสารอะไรบ้างคะ เขาก็จะบอกว่าเล่มเหลืองนี้ก๊อปปี้มาที่มีชื่อ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีหน้าแรก แล้วก็หน้าที่สองนะ อ่า หน้าแรกก็จะเป็นที่อยู่เนาะ และหน้าที่สองก็จะเป็นชื่อของสามีเรานะคะ ก็ถ่ายเอกสารไปด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ เอกสารที่สองนะคะ หนึ่ง เล่มเหลืองเลยนะคะถ่ายสำเนาไปด้วยสอง เอ่อ ใบที่ได้มาเนี่ยใบสำคัญใบเนี้ยที่ให้มาพร้อมสมุดเล่มเหลืองเนี่ย ก็ถ่ายเอกสารไปด้วยนะคะ แล้วก็สาม พาสปอร์ตของสามีนะคะหน้าที่มีชื่อของสามีมีรูปของสามีติดนั่นแหละค่ะนะคะก็เอาไปด้วยนะอ่าสามอย่างเองนะคะ พอถึงวันนัดเราก็ไปตามนัดแล้วก็ไปยื่นเอกสารแล้วก็เซ็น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 นะคะเซ็นเซ็นแล้วเขาก็จะกรอกข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็จะให้สามีเอ่อไปอะไร ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปเสร็จแป๊บหนึ่งก็นั่งรอนะคะนั่งรอบัตรประชาชนนะคะ เป็นบัตรประชาชนสีชมพูนะคะอันนี้ไม่ให้โชว์ด้านหน้าแต่โชว์ด้านหลังให้ดูแล้วกันนะคะ เป็นบัตรประชาชนสีชมพูก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ค่ะก็ คือยังไงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับบัตรประชาชนนะคะขอปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยวันรุ่งขึ้นเขาก็ให้ไปถ่ายไปทำเลยนะ บัตรประชาชนนี่ก็มีประโยชน์เยอะหลายอย่างเลยเดี๋ยวพี่แมวจะต้องนำไปใช้ ให้สามีนำไปใช้นะคะ ซึ่งเอ่อปกติสามีจะพกเอ่อ อะไรอะเวลาขับรถเนาะจะพกไอ้พาสปอร์ตเนาะแต่นี้ก็ไม่ต้องพกแล้วพกพกอันนี้ไปเลยเพราะว่าเรามีประวัติอยู่ในคอมพิวเตอร์ของทางราชการแล้วนะคะสามารถเช็คตามบัตรประชาชนนี้ได้เนาะสมัยนี้ไฮเทคนะคะ ยุคใหม่เนี่ยเขามีอะไรที่ใส่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็แค่นี้แหละค่ะนะคะก็จะมาบอกว่า รับเล่มเหลืองเรียบร้อยถามให้เสร็จสรรพเลยนะคะท่านผู้ชมคะอย่าลืมเลยถามเลยว่าขอทำประชาชนเอ่อให้สามีเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการเอกสารอะไรบ้างคะแค่นี้แหละจบ ไปทำ ยื่นเอกสารเซ็นเซ็นเซ็นถ่ายรูปเรารับบัตรกลับบ้านแค่นี้นะคะไม่มีอะไรมากน่ารักกันทุกคนเลยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่พี่แมวไปติดต่อเนี่ยอำเภอบ้านฉางเนี่ยนะคะ ค่ะอย่างไรก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยละกันนะคะ หวังว่าไม่เป็นประโยชน์มากก็น้อยสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะคะหรือว่ารู้แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมหรืออัปเดตใหม่ๆก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนี้นะคะคอมเมนต์มาเลยนะ คอมเมนต์มาเลยค่ะข้างล่างนี้นะอ่า แล้วก็อันนี้พี่แมวอัปเดตณปัจจุบันเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้ออะไรสงสัยนะคะหรือติดขัดอะไรนิดหน่อยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่แมวจะตอบได้เท่าที่พี่แมวตอบได้เพราะว่าเคสหรือว่าแต่ละเคสเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละอำเภออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะอย่างเคสของพี่แมวเนี่ยไม่มีบุตรด้วยกันแต่งงานด้วยกันแต่งที่ไทยเอกสารก็ไม่ต้องแปลอะไรมากมายเพราะทะเบียนสมรสเป็นไทยอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะพี่แมวมีเวลาว่างก็จะตอบให้นะคะแต่ถ้าเกิดตอบช้าไปหน่อยต้องขอโทษเพราะว่าก็ ยุ่งยุ่งอยู่เยอะเหมือนกันนะคะค่ะค่ะถ้าอย่างไรก็ขอฝากด้วยนะคะขอให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เอ่อ เอ่อ รู้หรือยังไม่รู้วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ Yellow book <laughs> ได้ไหม สวัสดีค่ะ ค่ะพี่แมวก็ขอฝากคลิปข้างบนนี้ด้วยนะคะอย่างไรก็ช่วยติดตามและกดเป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ